ได้รับภารกิจฝนจะมาครับต้องเร่งปิดงานครับ ถ้าไม่เก็บงานนี่ถือว่าเละครับ จะประหยัดน้ำมันไม่ได้แล้วครับต้องเร่งแล้วตอนนี้ครับฝนมาแล้วขึ้นดินแล้วต้องเก็บงานให้ได้ครับ ไม่งั้นพรุ่งนี้เละต้องเปิดใหม่ครับดินแห้งต้องรีบครับ ดัน เหมือนยังไม่ได้เร่งไม่ได้ออกแรงครับฝนกำลังมาครับฝนกำลัง เร่งหนีฝนครับ เร่งหนีฝน ตัดภาพมาข้างหลังครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคันครับ อ่าดับดับ รถเกตดับจมไม่จม ดูอย่างใกล้ครับ ไล่กันอย่างมันเลยครับ ไล่กันอย่างมันเลยหนีฝน หนีเลยหนีฝนเลย อืม อันนี้คนทำงานเป็นต้องรีบแล้วครับฝนมาต้องรีบหมดแล้วให้แน่นให้ดินแน่นไว้ก่อนครับ ไม่อย่างนั้นพรุ่งนี้งานใหญ่เลยครับต้องรื้อใหม่ครับ อย่างเทพครับถอยหลังก็ได้ มาแล้วครับลั่นทุ่งแล้ว สายแบก แบกข้างล่างไม่เป็นไรครับไม่โดนจับ ตำรวจไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วมีการโจมการเกิดขึ้นแล้ว อ้าวครับ จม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  เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยลูกพี่เรียบร้อยเรียบร้อยลูกพี่ โยก ถอย ถอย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  เหมือนจะหมดแรงนะครับ เหมือนจะหมดแรงนะครับข้างหลังรอแล้วตอนนี้ จมจมจม อืม รถติดครับพี่น้องครับรถติดแล้ว ได้งานอีกแล้วครับตัวลากอยู่ไหนตัวช่วยอยู่ไหน ขอตัวช่วยหน่อย ขอตัวช่วยหน่อย เหมือนรู้กันครับ ขี่มาจอดแล้วก็ให้เลี้ยวกงถอยมาดันครับเหมือนรู้กันครับ อ่าหลบหน่อยพระเอกมา หลบหน่อยพระเอกมา เหมือนรู้กันครับ ส่งซิกให้กันแล้ว ตามมาครับตามมาดู เหมือนรู้กัน ตรงนี้มันจะลมหน่อยนะครับเอ้าคันนี้ก็ติดอีก เอ้า คันนี้ก็จะจมอีกครับตรงนี้ น่าจะมีน้ำซึมไหม หัวหน้ามาแล้วหัวหน้ามาแล้ว อ้าวดัน ดันตรงไหนฝาท้าย อย่าให้สีถลอกนะพี่นะ พี่อย่าให้สีถลอกนะ ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นไปไปจมไปเรื่อยครับ จมไปเรื่อยครับไม่น่าจมไปเรื่อยครับ ควันขึ้นเลย ไป เรียบร้อยหลุดพ้นไปได้ครับ ถ้าไม่มีพระเอกนี่ก็ไม่รอดแน่ๆ กบล่องให้เพื่อนหน่อยข้างหลังยังรอ ข้างหลังยังรอ ข้างหลังยังรอเรามาลุ้นว่าข้างหลังจะไปได้ไหมครับ ผมว่าไปไม่ได้ครับ พอดูจากสภาพเมื่อกี้แล้วน่าจะจมครับ อ๋อผมว่ามันสุดตรงนี้แหละพี่มิตร ตรงนี้ครับ เออ เอาหลบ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  อ๋อหลบที่เดิมครับอ๋อคนขับมีประสบการณ์ครับไม่วิ่งตามใครครับ หลบที่เดิมไม่ย้ำที่เดิมครับโอ้เอาตัวรอดได้ครับพี่น้องครับเอาตัวรอดได้ครับ เออ เอาตัวรอดได้ครับ เออ ตามต่อพรุ่งนี้ครับโชคดีร่ำรวยเงินทองสวัสดีครับ